สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ห้า มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด จับคู่ก็ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะ สามตัวก็ สาม หก ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า หรือจะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เนาะ สอง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ นะ ถ้าจะจับเลขคู่เลขคี่นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด นะ ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด หก จับคู่ก็ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางนะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เจ็ดกับศูนย์มาเหมือนกันนะ ต่างกันห้ากับแปด หกกับเก้าเด้อ สำหรับคนไหนที่ชอบเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ